อิมแพคเมืองทองธานีครับภาพด้านซ้ายเป็นการนำเสนอที่โรงแรมพูลแมนจังหวัดขอนแก่นครับผม
สิ่งจูงใจให้เยาวชนอยากลอง เพราะว่ามันมีกลิ่นหอม มันไม่เหมือนกลิ่นบุหรี่ทั่วไป อย่างที่บอกค่ะ มันจะเป็นกลิ่นองุ่นกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นมะนาวกลิ่นมิ้นท์อะไรพวกนี้ค่ะ
นี่ละจะฝากไว้ทุกคนเพิ่มคณะได้ตรงนี้ครับขอบคุณครับ
เห็นใจคนรอบข้าง ร่วมสร้างอากาศสดใส ปลอดภัยจาก
ควัน
บุหรี่นะครับ
อย่ามีความเครียดเยอะ พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ
ถ้าเกิดเป็นอาการนี้หรือว่าเขาเห็นผู้หญิงตายายเป็นอย่างนี้โอ้ยหน้ามือจะเป็นลมเฮ้อออกหลายเฮ้อแต่ซาซาอุ่นฝนตกตากยากเอาเฮ้อออก โรคหัวเจอขาดเลือดนี่มันเลยเจ็บประมาณ เซลล์หัวเจอนี่ หัวใจขาดเลือดนะพูดหน่อยคือ เลือดไปเลี้ยงหัวเจอสั้นสาเหตุมาจากการกินของเราละ
ปลื้มใจจังเจอไม่ห่างฉันจังเต็มตาวันนั้นนะ
ปลุกเรียกด้วยเสียงดังคุณคุณ คุณ ก็ยังไม่มีการตอบสนองนะคะ ดังนั้นตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนเป็นลมหมดสติ ช่วยโทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วย โทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วย
Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างศรีวิไล ศิลปะมากมายดินแดนศรัทธามุกดาหาร Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างสุขโสภา ธรรมชาตินานาแวะเวียนเข้ามามาหิวใจ Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างศรีวิไล ศิลปะมากมายดินแดนศรัทธามุกดาหาร Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างสุขโสภาธรรมชาตินานาแวะเวียนเข้ามามาหิวใจ
อาหารกะเด่นมะขามหวานลูกอีสานปลูกเก่งกลองโบราณดอนตาลบ้านคอสืบตำนานหิมโค้งนั่นนอ มาแน่บอลองมาเที่ยวแน่บอ พักก่อนเนาะลองมาพักก่อนเนาะ เฝ้าแต่รอมุกดาหารเปิดรอคันถ้าเจ้าว่างเนาะลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะ
Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างศรีวิไล ศิลปะมากมายดินแดนศรัทธามุกดาหาร Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างสุขโสภา ธรรมชาตินานาแวะเวียนเข้ามามาหิวใจ Welcome to มุกดาหารบ้านนี้ช่างศรีวิไล ศิลปะมากมายดินแดนศรัทธามุกดาหาร Welcome to มุกดา
โครงการผู้มีศักยภาพสูงแล้วก็โครงการตชดนะครับ ซึ่งโครงการตชดนี่ก็ได้ทุนสนับสนุนการเรียนจาก มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยด้วยนะครับ
นี้ยังมีทุนการศึกษามากมายทั้งภาคกและภาคขออีกด้วยค่ะ
มีการพัฒนา นะครับให้ทันกับโลกปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าทางด้านคุณภาพการศึกษา แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับในชุมชนบ้านวังนองของเรา มีความสมานสามัคคีกันนะครับ อย่างดีเยี่ยมนะครับปรบมือให้ตัวเองนะครับพี่น้องวังนองนะครับ ขอเปิดการชุมนุมนะครับ รอบกองไฟค่ายจิตอาสานะครับพยาบาลเพื่อสังคมสุขภาวะนะครับณบัดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณประพันธ์คุณหารนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนะครับประธานในพิธีนะครับ
คนอีสานจึงเกี่ยวข้องอยู่กับการสู่ขวัญในทุกกรณี ดังคำกล่าวผญาโบราณที่ว่า
ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเจ้าจงสุขอันมูทุกข์ลบลีหนีห่างหายเพราะอย่าเห็นเว้นอย่าของจ้องทำร้ายเสียงสำบายสดชื่นสู่คืนวัน
มาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
อ้ายเคยได้มาแต่เขาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปีนา พูดจาภาษา เขมร
ไร ให้นางไม่ยอดดวงใจ เธอถามว่ารัก เท่าใดจะตอบให้ฟัง เธอถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง เท่าระยะทางไปกับดวงจันทร์ ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดู แล้วกัน400,000ก็ไม่ก็ลองคิดดู
เจ้าจะมาจากไหนต่างใจ ต่างกัน เมื่อลมแห่งความฝันพัดพาพบเจอ ให้เทียนหนึ่งแทนใจจุดรวมไปเสมอ แสงรวมส่งให้เธอ เห็นสว่างเส้นทางเพิ่มไกล
อันนี้อยากขอบคุณลูกค่ายทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะคณะพยาบาล หรือว่าต่างคณะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันมาร่วมค่ายในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ สร้างความทรงจำดีๆ ในค่าย
ศาสตร์
ขอบคุณมากๆนะคะ
ซึ่งเป็น เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่พวกเรามีเวลาเตรียมการที่ค่อนข้างน้อย แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาสนใจและก็อยากมาเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนาชุมชนกับทางเราคณะพยาบาลศาสตร์
คิมนะครับจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณสตาฟทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างหนักนะครับ ทุกคนก็เก่งมากๆนะครับ ก็ไล่ไปทีละฝ่ายเลยแล้วกันก็ขอบคุณฝ่ายอาหารนะครับ ที่ทำกับข้าวให้เราทุกวันนะครับ ขอบคุณสตาฟทุกคนนะครับ ขอบคุณทั้ง ช่างภาพทุกคน ขอบคุณคณาจารย์ เราอาจจะเป็นต่างคณะต่างวิชาชีพกัน แต่สุดท้ายแล้วผมก็ว่าการที่เราอยู่ในสังคมอยู่ร่วมกันได้เนี่ยก็ กิจกรรมของค่ายนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
ชื่อตองนะครับ มาจากคณะนิติศาสตร์ปี 3 ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกจากการที่ได้มาเข้าร่วมค่ายของคณะพยาบาล ซึ่งจากสายที่เรียนแล้วก็ค่อนข้างที่จะต่างกันมากเลย พอรู้ว่าค่ายนี้เป็นค่ายแรก แต่ก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับ แล้วก็มีความทรงจำดีๆ อะไรหลาย ๆ อย่างเลย
รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆ จริงๆ รู้สึก ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่แบบว่า ให้ความร่วมมือทุกอย่าง แม้ว่าแบบมันจะร้อนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจ ฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง คำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจ